สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเซฟ Mirage ครับผมวันนี้ครับเรามีรถ BENZ E-CLASS นะครับ W211 นะครับผมเข้ามาติดตั้งเป็นจอ 9 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android นะครับสเปคเนี่ย Ram 4 Rom 64 นะครับแต่จอจะใช้งานดีแค่ไหนครับผมตามไปชมกันได้เลยครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถ BENZ E-CLASS นะครับ W211 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวจอเนี่ยติดตั้งลงตัวมากๆนะครับไซส์ขนาด 9 นิ้วนะครับสเปคตัวนี้เนี่ย Ram 4 Rom 64 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของตัวจอครับ YouTube ครับผม ภาพคมชัดมากๆครับตัวนี้ที่สำคัญนะครับ control พวงมาลัยนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วรถคันนี้นะครับของเดิมเนี่ยมีแอมมาด้วยนะครับผมเรามีกล่องแปลง optical นะครับให้จอเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับแอมเดิมโรงงานได้เลยนะครับ นี่ครับผมยังไม่พอเท่านั้นครับตัวนี้ยังสามารถใช้งาน Google Maps นะครับทีวีออนไลน์นะครับสามารถดาวน์โหลดลงไปที่จอได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนครับไม่มีเบื่อแน่นอนครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับเปิดฟังข่าวนะครับระหว่างที่เราเดินทางได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับรถรุ่นนี้เราใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับผมไม่มีตัดต่อสายนะครับ Google Maps ครับผม สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ไป Mirage Audio ไป Mirage Audio สะดวกสบายมากๆครับผม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
สั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับและที่สำคัญไม่มีตัดต่อสายนะครับโอเคครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจอล้ำๆแบบนี้นะครับจอตรงรุ่นแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับ Mirage Audio ของเราทำได้ทุกสาขานะครับผม ทำได้ทุกรุ่นทุกแบบทุกสาขาครับ พบกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ